มีคนถามเราแบบมาเยอะมากเลยว่าที่เรา เป็นอย่างทุกวันเนี้ยแกเป็นเพราะว่าความชอบหรือว่า เป็นเพราะอะไรเอาพูดตรงๆเลยนะ เราไม่ได้ทำเพราะความชอบเราแทบไม่รู้เลยว่าอะไรคือสิ่งที่เราชอบ แต่สิ่งที่เราทำเพราะเราเห็นโอกาสข้างหน้าค่ะ คือตอนช่วงสมัยทำเอเจนซี่แบบครั้งแรกเลยนะ ที่เราเอาหมดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น Marketing Content Creator Graphic Designer ทำเว็บไซต์แล้วก็ทำ UX UI ก็ มองว่ามันคือโอกาสในการที่เราจะไปต่อยอดหารายได้เพิ่ม เราทำเพราะเรา เผื่อเช่น เผื่อข้างหน้าทำฟรีแลนซ์เผื่ออนาคตข้างหน้าเราอยากเป็นเจ้าของแบรนด์ไอ้ตรงเนี้ยมันก็สามารถเป็นทักษะที่นำไปต่อยอดทางด้าน business ของตัวเองได้ อย่างล่าสุดเนาะตอนต้นปี 68 เราได้ทำพวก OBS คุมไลฟ์สดคุมกล้องขึ้นแบนเนอร์ขึ้นตัววิ่งขึ้นภาพทำ intro ควบคุมบ้านแดง ที่เราทำเพราะเห็นโอกาสเพราะในช่วงนั้นไลฟ์สดกำลังบูมการที่เรามีสิ่งนี้มันก็สามารถไปต่อยอดในการรับงานต่อได้ในอนาคตหรือการพัฒนาในการทำแบรนด์แล้วไลฟ์สดเองก็อาจจะแบบมีความสามารถด้านนี้เพิ่มขึ้นด้วยตอนปลายปี 68 ก็ได้เริ่มก้าวเข้าสู่ทำ AI Animation ก็เริ่มต้นเพราะเห็นโอกาสอนาคตข้างหน้าเราอาจจะแบบใครจะไปรู้วันหนึ่งการ์ตูนของ งานประจำอาจจะดังปุ้งปังแล้วมีคนอยากทำใครเป็นคนทำอยากอาจจะมีโอกาสเข้ามาหาเรามากขึ้นก็ได้หรืออย่างวันเนี้ยเดือนเนี้ยเราเรียนภาค24เนาะ ก็ชอบไหมไม่ได้ชอบแต่ว่าทำเพราะว่าเราดูดวงบ่อย แล้วเปลืองเงิน <laughs> เพราะว่าค่าหมอดูก็แพงใช่ย่อยก็เลยเลือกที่จะเรียนหมอดูไปเสียเลย และมองว่า มันคือโอกาสเพราะนอกจากรู้ดวงตัวเองแล้วมันก็ยังช่วย ให้เรา แก้ไขปัญหาให้คนอื่นได้การที่เราเกิดมาแล้วมีโอกาสมาเคาะประตูอยู่หน้าบ้านอ่ะ แกจะไม่เอาเลยเหรอ โอกาสมันมาไวแล้วไปไวมากเลยนะเว้ยอย่างตัวเนี้ยที่ฉันอยู่อ่ะคือ มีทั้งสถานที่มีทั้งกล้องมีทั้งช่อง มีทั้งสถานที่ให้คนมาดูดวงการที่แกดูดวงเป็น มันคือโอกาสอย่างหนึ่งในการ generate หารายได้มากขึ้นอ่ะอย่างน้อยแกเป็นได้หลายอย่างมันก็ย่อมดีกว่าอยู่แล้วไง ไม่ว่าจะเป็นอยู่ใน part การทำแบรนด์แกก็เอาทักษะที่แกเป็นอยู่แล้วในออนไลน์มาทำแบรนด์ หรือ อีกวันหนึ่งมีคนมาดูดวง แกก็สละความเป็นแบรนด์ แล้วมาเป็นหมอดูไพ่ยิปซีกับคนหลายๆคนที่เขาอยากถามปัญหาของตัวเองอยู่แล้ว หรืออนาคตก็ไม่รู้นะเราอาจจะมีแฟนเป็นเจ้าของธุรกิจ เพราะว่าเราก็อยากมีแฟนเป็นเจ้าของธุรกิจไง ก็อาจจะใช้ทักษะนี้ในการ support งานของแฟนได้ในอนาคตก็ได้ เราขอใช้คำว่าเราเอาตัวเองไว้ในจุดไหนจุดนั้นต้องดีเสมอ แต่แกรู้ไหมว่าเราอะชอบอะไร เราชอบทำงานอะไรก็ได้ที่อยู่ในคอม เราชอบทำงานคนเดียว แล้วก็เลยเลือกที่จะทำงานออนไลน์เพราะอยู่หน้าคอม และการที่เราเป็นทุกอย่างในตัวคนเดียว เพราะมัน support ตรงที่ว่าเราชอบทำงานคนเดียว